ขอความเรียบร้อยนิดนึงนะคะ ขอทุกคนนั่งลงนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับก็คงดำเนินการตามปกติของชาว biker นะครับก็
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ใช่ครับขออนุญาตเลยนะครับเราพิธีกรนะครับก็คงจะต้องอ่า
ค่ะ ค่ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเนาะ
นะครับก็
ค่ะ
ไม่ทราบเลยว่า งานจะยิ่งใหญ่
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์ขนาดนี้นะคะ
ใช่ครับ แต่ก็ยังรับรองว่างานนี้สนุกแน่นอนนะครับเป็นงานที่
ค่ะ
ค่อนข้างเป็นปีที่สามนะครับ
ค่ะ
ที่พวกเรานะครับชาว biker เนี่ยได้รวมตัวกันนะครับโดยเฉพาะทีมงานของจังหวัดนนท์ทุกจังหวัดนะครับในในเขาเรียกว่ารวมตัวกันทั้งหมดเลย
จ้ะ
นะครับก็ได้ร่วม แรงร่วมใจในการจัด ในการเรียกว่ารวมตัวมันจะจัดไปทั่วประเทศไทยอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็รวบรวมรวมรวมแล้วรู้สึกจะมีบางบางกลุ่มนะครับจะเริ่มเขาเรียกอะไรนะเริ่มรวมตัวจัดกันแล้วนะครับก็ก็ก็ฝาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ไปด้วยนะครับก็เป็นภาพที่ เรา สิ่งที่ไม่คาดคิดมันเป็นไปได้นะครับก็ฝากตรงนี้ไว้นะครับก็
ค่ะ ยังไงคะพี่เอกพูดไม่ออกเลย
เอาว่าต่อไป
ตื่นเต้นเลยอะนะคะ
นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรารอทางดนตรี set set sound สักครู่นะครับพร้อม
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะมอบหน้าที่
ให้กับทางดนตรีนะคะ
ตรงนี้นะครับ
แล้วก็
ขอกลุ่มกลุ่มหอรับนะครับทำของที่ระลึกนะครับ
ซีเนียร์ตกนะคะ
นะครับ เบียร์มารับด้วยนะครับ
ค่ะ
นะครับ